สังขละบุรีเมืองแห่งสายหมอก วัฒนธรรมหลากหลาย และมิตรไมตรีของชาวไทย ชาวมอญ มาร่วมเปิดมุมมองใหม่ พร้อมเรื่องราวน่ารู้ที่จะพาคุณใกล้ชิดสังขละบุรีมากยิ่งขึ้น ในรายการรู้เรื่องเมืองสังขละทางสวทสังขละบุรี ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรู้เรื่องเมืองสังขละ รายการที่จะพาทุกท่านมารู้จักกับความงดงามและความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองสังขละบุรี ทั้งในด้านวัฒนธรรม วิถีชีวิต และการพัฒนาเมืองในมิติที่หลากหลายค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมีเรื่องของเกษตรวิถีใหม่นะคะ ที่เราก็อยากจะพาไปรู้จักเกษตรกรตัวอย่างนะคะ ที่นำนวัตกรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น มาผสมผสานกันอย่างลงตัว พร้อมกับการสร้างสินค้าอัตลักษณ์ที่สะท้อนถึงความเป็นสังขละบุรีได้อย่างชัดเจนค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของ Smart Farmer หรือว่าเกษตรกรยุคใหม่ ที่ปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคปัจจุบัน รวมถึงการใช้เกษตรชีวภาพในการลดต้นทุนและรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ พร้อมแล้วไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วงของเศรษฐกิจฐานราก เราจะมาเจาะลึกถึงการพัฒนาเศรษฐกิจในชุมชน ที่ไม่ได้แค่ช่วยสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่ แต่ยังเสริมสร้างความรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการเติบโตอย่างยั่งยืน ทั้งในด้านการเงิน การตลาด และการสร้างแบรนด์ค่ะ ไปดูกันค่ะว่าชุมชนในจังหวัดกาญจนบุรีโดยเฉพาะในกลุ่มภาคกลางตอนล่าง มีโครงการอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ เริ่มต้นกันที่โครงการ หนึ่งท้องถิ่น หนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญ ที่มุ่งส่งเสริมให้แต่ละท้องถิ่น ได้พัฒนาสินค้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพิ่มมูลค่าผ่านกระบวนการพัฒนาคุณภาพสินค้า และการแปรรูปค่ะ อย่างที่ตำบลหนองลูนะคะ สินค้าเด่นก็คือ ข้าวอินทรีย์หอมสังขละ ที่ผ่านการพัฒนาจากกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ จนได้มาตรฐาน ทั้งยังมีการใช้ digital marketing ในการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อีกด้วยค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจนะคะก็คือวิสาหกิจชุมชนอย่างกาแฟทองผาภูมิค่ะที่นี่นะคะมีการปลูกกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าคุณภาพสูงโดยอาศัยภูมิประเทศที่เป็นเทือกเขาและอากาศเย็นทำให้ผลผลิตมีรสชาติและกลิ่นที่หอมและเป็นเอกลักษณ์ค่ะปัจจุบันนะคะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกาแฟแห่งนี้ได้ยกระดับกระบวนการผลิตตั้งแต่การคัดเมล็ดกาแฟไปจนถึงการคั่วโดยใช้เทคโนโลยีทันสมัยและที่สำคัญนะคะก็ยังมีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อที่จะสร้างแบรนด์ให้เป็นที่จดจำพร้อมบุกตลาดออนไลน์ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ สำหรับกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะก็ยังได้รับการสนับสนุนจากโครงการพัฒนาศักยภาพและการยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์สำหรับกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่งนะคะก็มีโครงการนี้ที่ได้มุ่งเน้นให้ความรู้ด้านเกษตรชีวภาพการลดการใช้สารเคมีในกระบวนการผลิตและการสร้างเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนให้สามารถแข่งขันในตลาดได้โดยนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการอบรมเสริมทักษะด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภคและการเข้าถึงมาตรการสนับสนุนจากภาครัฐเช่นการให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับกลุ่มเกษตรกรที่ต้องการลงทุนในเทคโนโลยีค่ะ ส่วนนี้คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในชุมชนของเรานะคะซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากไม่ได้เป็นเพียงแต่การเพิ่มรายได้แต่ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นคงและยั่งยืนในระยะยาวค่ะท่านใดสนใจอยากติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือร่วมสนับสนุนสินค้าและโครงการเหล่านี้นะคะก็สามารถติดต่อไปยังหน่วยงานในพื้นที่หรือเยี่ยมชมได้ตามช่องทางที่เราได้แจ้งไว้ในท้ายรายการค่ะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้าเราจะพาไปทำความรู้จักกับเกษตรวิถีใหม่ในพื้นที่สังขละบุรีที่นอกจากจะมีการพัฒนาหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูงและการยกระดับวิสาหกิจชุมชนแล้วยังมีการส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจใหม่ที่กำลังมาแรงอย่างอะโวคาโดด้วยค่ะ
อุ๊ย ใครส่งอะไรมาเนี่ย ขอดูหน่อยซิ ไว้แต่แล้ว หล่อมาก ไหนไหนไหนส่งอะไรมาจ้าสุดหล่อ สวัสดีจ้ะคนสวย หุยตาถึงนะเนี่ย ว่าไงจ๊ะสุดหล่อ อุ๊ย สุดหล่อตอบข้อความมาแล้ว ไหนดูหน่อยซิตอบมาว่าไงเอ่ย อยากจะขอยืมเงินลงทุนไปเปิดร้านกับเพื่อน อย่างนั้นหรอ อืม ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊จัดให้
หยุดอย่าเพิ่งโอน แน่ใจแล้วใช่ไหมว่าสุดหล่อที่คุยด้วยมีตัวตนจริง มีความรักในโลกออนไลน์ต้องดูให้ดีๆนะ ไม่อย่างนั้นอาจโดนหลอกโดยไม่รู้ตัว มีสติใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ รู้เท่าทันภัยมิจฉาชีพ
เข้าใจรู้ภัยรับมือได้ อ้าวยายน้อยที่กระเป๋าลูกใหญ่ไปหลายวันละ
รอบนี้บัดแดงไปไกลหน่อยไหว้พระเก้าวัดที่เชียงใหม่สามวัน
บ้าไกลซะด้วยไม่กลัวเลยเขามีข่าวรถบัสไฟไหม้กันนะ
กลัวนี่แต่เราต้องมีสติไปไหนมันก็เกิดภัยได้ทั้งนั้นอย่างรถบัสเจ้านี้ไปประจำเขาก็บอกวิธีเราหมดว่าต้องทำยังไงยังไงอะไรแบบนั้นนี่สติสำคัญที่สุดทุกครั้งก่อนขึ้นรถต้องสังเกตมองหาทางออกฉุกเฉินค้อนทุบกระจกทางดับเพลิงหากเกิดเหตุจะได้หนีออกจากรถช่วยเหลือตัวเองในทันที
การฝึกฝนและเรียนรู้วิธีการปฏิบัติตัวในสถานการณ์ฉุกเฉินจะช่วยเพิ่มโอกาสให้ทุกคนในรถปลอดภัยมากขึ้นดังนั้นเจ้าของรถควรแนะนำผู้โดยสารถึงวิธีการเอาตัวรอดจากสถานการณ์เช่นนี้และที่สำคัญไปกว่านั้นคือคุณภาพของรถโดยสารที่ได้มาตรฐานเพื่อลดความเสี่ยงจากเหตุอันตรายที่ไม่คาดคิด
โลกออนไลน์ โลกของข้อมูลข่าวสารที่เข้าถึงง่าย แต่ก็เต็มไปด้วยอันตรายที่ซ่อนอยู่ ข่าวปลอม ข้อมูลเท็จ มิจฉาชีพคอยฉวยโอกาสหลอกลวง อย่าหลงเชื่อก่อนแชร์ ก่อนคลิกลิงก์ ตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบ รู้ทันสื่อ รู้เท่าทัน ระวังภัยในชีวิตและทรัพย์สิน คิดก่อนคลิก ชีวิตปลอดภัย โลกออนไลน์ปลอดภัย เมื่อคุณรู้เท่าทัน
ปัจจุบันคนเรามีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลากหลายหนึ่งในนั้นก็คือโรคกรดไหลย้อน ว่าไงป้าน้อยสวัสดีครับไม่เจอกันนานวันนี้เป็นไงมาบ้างครับ
ฉันน่ะยากมาหาหมอไม่หรอกนึกว่าไหวไม่ซะแล้วเมื่อคืนแย่เลย
ไหนมันเป็นยังไงครับ
มันแน่นมากเลยจุกจุกตรงคอเนี่ยตามนี่มันแสบร้อนไปหมดกินอะไรไปอยากจะขย่อนออกมาสิหมอ
ไหนอ้าปากดูหน่อย อืมมีเลอเปรี้ยวออกมาหลังทานอาหารด้วยใช่ไหม
ตีทำท่าแบบนั้นแหละ
ไม่ว่าจะวัยทำงานหรือสูงวัยปรับพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคโรคกรดไหลย้อนเป็นภาวะย้อนกลับของสิ่งที่อยู่ในกระเพาะอาหารขึ้นมาสู่หลอดอาหารน้ำย่อยอาหารที่ทานและกรดการรักษาการป้องกันโรคแพทย์จะให้คนไข้ปรับพฤติกรรมเรื่องการรับประทานอาหารร่วมกับการออกกำลังกายที่สำคัญคือกินแล้วไม่นอนทันทีควรเว้นเวลาในการนอนหลับหลังทานอาหารอย่างน้อยสองชั่วโมง
รู้หรือไม่ ทุกปี ป่าของเราถูกทำลายด้วยไฟป่าหลายล้านไร่ ไม่ใช่แค่สัตว์ป่าที่สูญเสียบ้าน แต่มันคือการสูญเสียที่สะเทือนถึงเราทุกคน
แต่คุณสามารถหยุดไฟป่าได้แค่เริ่มจากตัวเรา
อย่าทิ้งก้นบุหรี่ในป่า
อย่าจุดไฟเผาขยะในพื้นที่ป่า
แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเมื่อพบไฟป่า
ร่วมเป็นผู้พิทักษ์วันนี้ เพื่อธรรมชาติของพรุ่งนี้ ไฟป่าหยุดได้ถ้าเราทุกคนช่วยกัน
รายการรู้เรื่องเมืองสังขละ ทางสวทสังขละบุรี ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ กลับเข้าสู่รายการรู้เรื่องเมืองสังขละค่ะ รายการที่จะพาทุกท่านมาสัมผัสเรื่องราวดีๆในพื้นที่สังขละบุรี ทางด้านวัฒนธรรม วิถีชีวิต และการพัฒนาเศรษฐกิจในท้องถิ่นค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ เราจะพาไปทำความรู้จักกับเกษตรวิถีใหม่ในพื้นที่สังขละบุรี ที่นอกจากจะมีการพัฒนาหนึ่งท้องถิ่น หนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูงแล้วนะคะ ก็ยังมีการยกระดับวิสาหกิจชุมชน แล้วก็ยังมีการส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจใหม่ที่กำลังมาแรงอย่างอะโวคาโดด้วยค่ะ โดยวันนี้นะคะเราก็ได้รับคำแนะนำจากนายคงกฤษอินทแสน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพจังหวัดกาญจนบุรี เกษตรที่สูง ซึ่งมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วันนี้ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีเกษตรที่สูงนะครับ เราจะมาแนะนำผลไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางอาหารสูงนะครับ นั่นก็คืออะโวคาโดนะครับหรือลูกเนยนะครับอะโวคาโดอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ เช่นวิตามินซี วิตามินดี และที่สำคัญคือมีกรดไขมันดีนะครับ ก็คือกรดไขมันไม่อิ่มตัว ซึ่งตรงนี้จะสามารถไปช่วยในการลดคอเลสเตอรอลนะครับ ซึ่งอะโวคาโดเนี่ยถือว่าเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรบนพื้นที่สูงนะครับ เนื่องจากการบริโภคเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นพืชที่ถือว่าเป็นพืชที่มีมูลค่าสูงใช้ต้นทุนไม่มากได้ผลตอบแทนดีทำให้เกษตรกรบนพื้นที่สูงเนี่ยสามารถสร้างรายได้ วันนี้นะครับเราจะมาดูกันเรื่องการขยายพันธุ์อะโวคาโดนะครับ
การผลิตต้นสต๊อกหรือต้นตออะโวคาโดด้วยเมล็ด การผลิตกล้าพันธุ์ดี ใช้วิธีการผลิตต้นตอจากเมล็ด ในประเทศไทยนิยมใช้เมล็ดพันธุ์บูทเจ็ด บูทแปด และฮอลล์ เนื่องจากมีเมล็ดที่ใหญ่ ทำให้ต้นตอที่ได้มีความสมบูรณ์แข็งแรง เมล็ดที่นำมาเป็นต้นตอ ควรหลีกเลี่ยงการนำเมล็ดจากผลที่ร่วงหล่นมาเพาะ เนื่องจากบนพื้นดินอาจมีเชื้อโรครากเน่าโคนเน่าอยู่ ทำให้เชื้อติดเมล็ดมาได้ ขั้นตอนการเตรียมเมล็ด เมื่อได้เมล็ดมาแล้ว ให้แช่เมล็ดหนึ่งคืนด้วยน้ำเปล่า หลังจากนั้นแกะเปลือกหุ้มเมล็ดและล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย นำเมล็ดไปแช่สารป้องกันเชื้อรา เช่น เมทาแลกซิล อัตราส่วน สามสิบ กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เป็นเวลา สามสิบ นาที เมื่อครบเวลานำไปผึ่งลมให้แห้ง การเตรียมวัสดุปลูก วัสดุปลูก เราจะใช้ดินหนึ่งส่วน แกลบเก่าสี่ส่วน ปุ๋ยคอกหรือมูลสัตว์สี่ส่วน ผสมให้เข้ากัน ถุงปลูก ใช้ถุงขนาดไม่ต่ำกว่า หกคูณสิบสอง นิ้ว วิธีการเพาะ สังเกตเมล็ดอะโวคาโด ด้านที่ปลายชี้แหลมของเมล็ดคือด้านบน ส่วนด้านล่างจะมีลักษณะเว้า วางเมล็ดลงถุงเพาะแล้วเอาดินกลบให้ส่วนบนของเมล็ดโผล่เล็กน้อย วิธีการดูแลรักษา รดน้ำให้ชุ่มเช้าเย็น นำถุงที่เพาะเมล็ดแล้ววางไว้ในที่ที่มีแสงรำไร เมล็ดจะงอกภายใน สองถึงสาม สัปดาห์หลังจากการเพาะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูต้นกล้าที่พร้อมสำหรับการเสียบยอดกันนะคะ ต้นกล้าที่พร้อมสำหรับการเสียบยอดจะมีอายุครบ สี่ถึงหก เดือน และมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร ถ้าหากเทียบขนาดต้นประมาณปากกา
ก็เป็นเรื่องของการปลูกอะโวคาโดนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าอะโวคาโดเป็นพืชที่เหมาะกับพื้นที่สูงและอากาศเย็นแบบสังขละบุรีนะคะ เพราะว่าต้นอะโวคาโดต้องการดินที่ระบายน้ำได้ดี แล้วก็มีอุณหภูมิที่ไม่ร้อนจัดค่ะ โดยพื้นที่สังขละบุรีนะคะ ก็มีความเหมาะสมเป็นอย่างมากค่ะ นอกจากนี้นะคะอะโวคาโดก็ยังมีความต้องการในตลาดสูง ทั้งในรูปแบบของผลสดแล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูป อย่างเช่น น้ำมันอะโวคาโดและครีมบำรุงผิว ซึ่งก็ทำให้เกษตรกรในพื้นที่เริ่มหันมาปลูกกันมากขึ้นค่ะ โดยเทคนิคสำคัญในการปลูกอะโวคาโดให้ได้ผลผลิตแล้วก็มีคุณภาพดีนะคะ ก็คือการเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่ การใส่ปุ๋ยชีวภาพเพื่อรักษาความสมดุลของดิน และการจัดการน้ำในช่วงหน้าแล้ง รวมถึงการใช้ระบบอินทรีย์ เพื่อให้ผลผลิตนะคะ มีความปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐานค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากเริ่มปลูกอะโวคาโดหรือว่ากำลังมองหาโอกาสในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เกษตรก็สามารถติดต่อขอคำปรึกษาได้ที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพจังหวัดกาญจนบุรีเกษตรที่สูงค่ะที่ศูนย์แห่งนี้นะคะไม่เพียงแต่จะให้คำแนะนำเรื่องอะโวคาโดแต่ก็ยังพร้อมที่จะสนับสนุนความรู้ด้านการตลาดแล้วก็การสร้างแบรนด์ให้กับเกษตรอีกด้วยค่ะรวมถึงใครที่อยากจะขอรับการสนับสนุนในเรื่องของพันธุ์พืชนะคะก็สามารถไปขอได้ที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีได้เลยนะคะก็คือเกษตรที่สูงอยู่ที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของรายการรู้เรื่องเมืองสังขละแล้วนะคะดิฉันเนศราภาสีพร้อมด้วยทีมรายการจากสวทสังขละบุรีต้องขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มาเที่ยวสะพานมอญตอนพักผ่อนวันวาน ถิ่นอ้อยหวานเมืองกาญบุรี ปุยเมฆลอยล้อลมห่มคีรีแพน้อยลงรันตีส่องกาเรียงงามจับใจ เที่ยวเมืองบาดาลวัดวังวิเวการามโบสถ์ใต้น้ำหนึ่งในเมืองไทย เจดีย์สามองค์ยังคงตระหง่านเด่นไกลแววมนต์เพลงพงไพรตะวันตกไทย ชายแดน สะพานไทยมอญดังซ่อนไว้ปริศนา เด็กกระโดดน้ำเฮฮา ดุดเวียงฟ้างามแสนคมยิ้มสาวมอนบาดกลอนใจคนไร้แฟนได้ร่วมปิดทองเคียงข้างแขนอยากฝึกเทินของแบบคนดี ถ้าบุญ มีพอจะมาสานต่อความฝัน จิตผูกพัน แม่เมยแล้วสิ คงลืมไม่ ลงสังขละบุรีอัวฉันเปยคนดีที่รักสะพานมอ สะพานไทยมอนดังซ่อนไว้ปริศนา เด็กกระโดดน้ำเฮฮา ดุดเวียงฟ้างามแสนคมยิ้มสาวมอนบาดกลอนใจคนไร้แฟนได้ร่วมปิดทองเคียงข้างแขนอยากฝึกเทินของแบบคนดี ถ้าบุญ มีพอจะมาสานต่อความฝัน จิตผูกพัน แม่เมยแล้วสิ คงลืมไม่ ลงสังขละบุรีอัวฉันเปยการบุรีที่รักสะพานมอ